รวมพลังเร่งสร้างสื่อความรู้ในการฟื้นฟูการทำงานของปอดและระบบหายใจแก่ผู้ป่วย Post COVID-19 ฟื้นฟูปอด รอดโควิด สมาคมสภาองค์กรโรคหืดแห่งประเทศไทย ร่วมกับกรมการแพทย์ กรมควบคุมโรค สถาบันบำราศนราดูร สถาบันโรคทรวงอก สมาคมอุรเวชช์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ และชมรมกายภาพบำบัดระบบหายใจ หัวใจ และหลอดเลือดแห่งประเทศไทย จัดโครงการกิจกรรมสร้างสื่อความรู้ในการฟื้นฟูการทำงานของปอดและระบบหายใจแก่ผู้ป่วย Post COVID-19 ประกอบด้วยคลิปวิดีโอการ์ตูนแอนิเมชันความยาว 4 นาที และแผ่นพับชุดก้าวสู่สุขภาพดีด้วยกายภาพบำบัดหลังโควิด-19
ค่ะก็คือจริงๆงานวันนี้นะคะก็เป้าหมายก็คืออยากให้คนไข้ที่ หายจากโควิดนะคะรวมถึงคนที่ยังไม่เป็นเนี่ยได้เข้าใจว่าการดูแลหรือฟื้นฟูสมรรถภาพปอดเนี่ยมีความสำคัญนะคะเพราะว่าจริงๆคนไทยปัจจุบันเนี่ยหลายแสนคนที่หลังจากติดเชื้อเนี่ยปอดก็ยังมีปัญหาอยู่ก็เลยอยากให้คนมาสนใจการดูแลปอดอย่างจริงจังโดยเป็นการสร้างสื่อที่ให้เข้าใจง่ายแล้วก็สำหรับเด็กกับผู้ใหญ่ด้วยค่ะคือจริงๆที่เป็นพิเศษนะคะมันขึ้นอยู่กับว่าพื้นฐานเดิมของคนนี้เป็นโรคอะไรด้วยอะค่ะเพราะว่าบางคนอะถ้าเป็นน้อยเขาก็สามารถใช้ชีวิตปกติได้แต่ถ้าเป็นคนเป็นมากเนี่ยมันจะต้องค่อยๆทำตามลักษณะร่างกายของแต่ละคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้มันก็จะบอกว่าถ้าเป็นน้อยทำยังไงถ้าเป็นมากทำยังไงรวมถึงการดูแลสุขภาพโดยรวมอะค่ะไม่ใช่เฉพาะบริหารปอดอย่างเช่นเรื่องอาหารเรื่องการพักผ่อนก็มีความสำคัญด้วยอะค่ะมันเหมือนต้องเป็นบริบทองค์รวมดูร่างกายกับจิตใจอะค่ะค่ะจริงๆก็ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะกับปกติแต่ว่าระยะเวลาของแต่ละคนจะต่างกันนะคะอย่างเช่นถ้าคนที่เป็นน้อยอ่ะก็หายภายใน1เดือนถ้าเป็นมากหน่อยก็3เดือนหรือว่าถ้าคนที่ต้องใส่ท่อหายใจให้ออกซิเจนนานๆเนี่ยอาจจะเป็น6เดือนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเกิน 90% จะหายเป็นปกติอะค่ะยกเว้นอย่างเดียวก็คือคนนั้นเดิมเป็นโรคปอดเรื้อรังอย่างเช่นคนที่สูบบุหรี่หลอดลมอุดกั้นเรื้อรังเป็นโรคปอดเรื้อรังซึ่งพวกนี้ ภาวะปอดเดิมเขาแย่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาติดเชื้อมันก็อาจจะกลับไม่เป็นปกติได้ซึ่งจริงๆไม่ถึง 10% ที่จะไม่กลับมาปกติค่ะ
คือเมื่อกี้เราให้สัมภาษณ์ไปแล้วรอบนึงว่าคุณแม่เรามีปัญหาเรื่องปอดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะรักษาได้นานแค่ไหนอะไรอย่างนี้แต่ว่าเมื่อกี้เราได้เข้าไปฟังและให้ความรู้ก็คือปอดสามารถหายได้เกือบ 100% อ่ะอันนี้คือหนูเพิ่งรู้เลยสองคือถ้าออกกำลังกายหรือท่าที่เราบริหารสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปอดเราก็ได้ความรู้เพิ่มเรื่องการกินอย่างที่คุณหมอบอกไปก็คือ เอาจริงๆนะได้ความรู้เพิ่มหมดเลยใช่ทุกท่านที่ดูอยู่หรือว่าถ้ายังไม่รู้ก็เข้าไปดูได้คือไอ้คลิปวิดีโอที่เขาแนะนำเนี่ยสามารถไปปรับใช้ได้กับทั้งตัวเองเราไปสอนคนแก่คนเฒ่าที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยถ้าที่เขาไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถนำไปเป็นความรู้ของตัวเองที่ติดตัวได้มันใช้ได้จริงๆค่ะ ไอ้ว่าอันดับแรกเลยทุกคนฝากหมดแล้วแหละเกี่ยวกับบุคลากรทางการแพทย์อันนี้คือต้องให้กำลังใจอย่างมากๆเพราะว่าเหนื่อยกันมากๆนะคะแล้วก็ ผู้ป่วยโควิด แล้วก็ครอบครัวของผู้ป่วยโควิด สิ่งที่เขาต้องการอย่างเดียวเลยคือกำลังใจเท่านั้นจริงๆ กำลังใจให้กันเข้าไปเถอะ มีเท่าไหร่ให้เถอะให้เถอะ มันฟื้นฟูมันเยียวยาได้จริงๆ
จริงๆก็สำคัญมากนะคะที่คุณไอซ์พูดเนี่ยตัวเองชอบตรงที่ว่ากำลังใจนะคะเพราะทุกอย่างเนี่ยมันต้องเริ่มต้นด้วยตัวเองนะคะการเริ่มต้นด้วยตัวเองมันมี2อย่างก็คือร่างกายกับจิตใจก็คือร่างกายเนี่ยเราก็ต้องเตรียมความพร้อมก็คือสร้างความแข็งแรงให้ร่างกายอยู่เสมอแล้วก็ลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆเมื่อกี้ที่หมอพูดเรื่องน้ำหนักเรื่องบุหรี่เรื่องมลพิษส่วนการเตรียมความพร้อมเรื่องการร่างจิตใจก็มีความสำคัญมากนะคะก็คือว่าต้องอยู่กับมันให้ได้ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็รู้เท่าทันตัวเองรวมถึงว่าไม่ท้อแท้หรือหมดหวังจากเรื่องนี้เพราะจริงๆเนี่ยทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้แล้วจะกลับมาปกติอะค่ะคือเข้าไปติดตามได้ที่เพจภูมิแพ้ก็แพ้เรานะคะหรือเพจของสมาคมสภาองค์กรโรคหืดแห่งประเทศไทยก็จะมีวิดีโอแล้วก็มีแผ่นพับแล้วก็เป็นสื่อให้ความรู้ต่างๆแล้วก็รวมถึงถ้าคนไข้คนไหนสงสัยประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ inbox เข้ามาได้ค่ะหมอจะเป็นคนตอบคำถามเองทุกคำถามค่ะ